สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะมารีวิวรถตู้นะคะล็อตใหญ่นะคะ ที่ไมล์น้อยนะคะไมล์เป็นแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ วันนี้มารีวิวนะคะ รถตู้ปี 2014 ค่ะ Toyota Commuter ค่ะ นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2014 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ก็เป็นไมล์หลักหมื่นอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้ยังรีวิวไม่หมดนะคะ แต่ละคันนะคะจะทยอยรีวิวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้อนรับรถใหม่กันอีกนะคะ ประมาณ 3-50 คันกันเลยนะคะสำหรับรถนี้บอกได้เลยว่าราคาบอกได้เลยว่า 600,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่มองหารถตู้พร้อมจะจับจองนะคะ รีบติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ 064-146-2466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ เราเปิดบริการทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้นะคะ ลูกค้าที่ไม่สะดวกนะคะ ช่วงนี้โรคโควิดระบาดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางนะคะ สามารถจับจองจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดกันได้เลยนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 30 คันค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็นะคะในส่วนของเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เรามีหมดนะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ในส่วนของเบาะ3แถว4แถวนะคะ มีหมดเลยนะคะ สีขาวสีบรอนซ์นะคะสำหรับลูกค้าที่นะคะชื่นชอบสีอะไรเป็นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้ปุ้ยมีรถในสต็อกให้เลือกมากกว่า 30 คันเลยนะคะ เป็นไมล์หลักหมื่นแล้วก็หลักแสนต้นเท่านั้น รับประกันเลยค่ะว่าเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานราชการนะคะ ไม่มีรถป้ายเหลือง ไม่มีรถวิ่งวินปลดป้ายมาขายแน่นอน ในส่วนตรงนี้ไม่มีปะปนมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ บอกได้เลยว่าสร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจให้ลูกค้าได้เลยว่ารถของเราเป็นรถเครื่องยนต์เดิมๆสภาพรถเดิมนะคะ รถไม่มีชนนะคะ สภาพรถไม่ช้ำนะคะ เราไปดูในส่วนของ รายละเอียดของตัวรถกันได้เลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะขับฟรีไปเลยค่ะ 60 วันนะคะ ลูกค้าที่สนใจอย่าลืมติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้ค่ะ ที่เบอร์ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อหาปุ้ยได้ตลอดเลยนะคะ ปุ้ยรับสายตลอดนะคะถ้าเกิดท่านใดที่โทรมาแล้วก็ไม่ได้รับสายต้องขออภัยด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะติดลูกค้าอยู่ หรือว่าอาจจะติดงานอยู่นิดหนึ่งนะคะ ยังไงก็จะติดต่อกลับนะคะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดของรถตู้คันนี้ค่ะ เป็นรถตู้ปี 14 เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตมารีวิวนะคะพาลูกค้ามาชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะได้เป็นเบาะหนัง3แถวนะคะ เป็นเบาะหนังด้านหน้าเลยนะคะสำหรับภายในก็จะเป็น3แถวเลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไมล์น้อยมากๆ ไมล์วิ่งเป็นแค่ 48,000 นะคะ 48,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสวยสภาพเดิมๆนะคะ รถไม่ช้ำเลยนะคะถุงพลาสติกนะคะ ด้านหน้ายังไม่ได้แกะเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสวยทุกคันนะคะ ตอนนี้แต่ทยอยเก็บงานให้อยู่นะคะ เพราะว่าบางคันนะคะ เข้ามาพร้อมกันทีละ 20 คันนะคะ อาจจะเก็บงานล่าช้านิดนึง เพราะว่าเราต้องทำตามคิวนะคะสำหรับลูกค้าที่จองก่อนเราก็จะจัดการให้ก่อนนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันค่ะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะสำหรับภาย รถตู้คันนี้นะคะ ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนัง3แถว เบาะหนัง3แถวมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าที่นะคะ ดูรถสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานอยู่นะคะ ตอนนี้รถที่เข้ามาตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสภาพเดิมพร้อมใช้งานทุกคัน ลูกค้าชอบคันไหนติดต่อสกิดมาได้เลยค่ะ เบอร์ 0641462466 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้มาได้นะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ขับฟรีไปเลยค่ะ 60 วันนะคะ บอกได้เลยว่าเราจัดโปรอย่างรุนแรงมากนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจอย่าลืมนะคะ ไม่พลาดนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ แล้วก็รถสวยๆสภาพเดิมๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สภาพไมล์หลักหมื่นนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ แล้วก็เปิดราคาบอกได้เลยว่า 600,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับนะคะราคาอยู่ที่ 630,000 630,000 นะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ราคาสามารถต่อรองได้อีกนะคะ อันนี้เปิดราคาไปเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาชมรอบคันกันก่อนนะคะสำหรับรถตู้ปี 2014 คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ อย่าลืมติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยเพชรยนต์ได้เลยค่ะ 0641462466 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้ค่ะนะคะ วันนี้มาตามคอมเมนต์นะคะ รีวิวรถตู้นะคะ 984 นะคะ วันนี้ปุ้ยรีวิวให้เรียบร้อยนะคะ รีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้ นะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะขับฟรีไปเลยค่ะ60วันนะคะสำหรับรถตู้ล็อตนี้นะคะบอกได้เลยว่า มาหาปุ้ยเพชรยนต์นะคะเรื่องรถตู้นายืนหนึ่งเรื่องรถตู้เลยนะคะมีรถให้เลือกมากกว่านะคะ30คันเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะปี14 15 16นะคะเบาะ3แถว4แถว request มาได้เลยค่ะอยากรับส่งนักเรียนนะคะตอนนี้รับโอนจองนะคะผ่านนะคะสื่อออนไลน์นะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ติดตามคลิป YouTube กันนะคะสามารถติดต่อหาปุ้ยได้เลยค่ะ add ไลน์เบอร์นี้ได้นะคะรับโอนจองผ่านนะคะ โอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะแล้วก็ปุ้ยลูกค้าจัดส่ง นะคะลูกค้านะคะส่งบัตรประชาชนมานะคะเดี๋ยวปุ้ยจะทำเรื่องฝากเซ็นต่างจังหวัดให้นะคะในส่วนของลูกค้าที่โอนจองมานะคะแล้วก็ในส่วนของในการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดนะคะตรงนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะลูกค้าที่โอนจองนะคะต้องโอนจองเข้าบริษัทนะคะคุณวชิระณรงค์เพชรเท่านั้นนะคะในส่วนของการโอนจองรถนะคะของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะลูกค้าที่สนใจรถตู้นะคะตอนนี้เรามีรถมาเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาพบกันที่เพชรยนต์นะคะ รับประกันคุณภาพทุกคันมั่นใจได้เลยค่ะรถสวยมั่นใจได้เลยค่ะคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนนะคะเพชรยนต์มีนบุรีค่ะแล้วพบกับปุ้ยเพชรยนต์ในใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ